โอเคนะผมวันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลดแอปเน็ตฟรีนะครับ วิธีการดาวน์โหลดแอปเน็ตฟรีนะครับไปดูกันเลยครับผม ไปดูเลยวิธีการดาวน์โหลดแอปเน็ตฟรีก็คือเข้าไปที่แอป YouTube ครับ นี่ครับผมเข้าไปเลย นี่ครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ ผมตัดคลิปนะไปชมกันเลยโอเคครับผมก็เลื่อนมาตรงนี้ครับนี่เลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้เลย แอปเน็ตฟรีนะครับกดเข้าไปเลย กดเข้าไปนะครับ รอสักครู่หนึ่ง กดตรงนี้ครับผม เนี่ย กดเข้าไปเลย รอสักครู่หนึ่งครับ เนี่ยผมก็กดเข้าที่แอปสีฟ้าๆตรงเนี้ยเห็นไหมตรงกลางเนี่ย ที่มันเขียนว่า 9.63 MB นะครับกดเข้าไปเลย ก็จะดาวน์โหลดแอปได้นะครับโอเค ดาวน์โหลดแอปง่ายๆนะผม ขอคนดูสัก 20 นะครับผมขอต่อ 2-3 ไลค์นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าผม